ก็ปีนี้ เสี่ยหนุ่มนะครับจัดเต็มเลยปีนี้ สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับ ตามอดั้มซิ่งครับผม คลิปนี้พามาชม คูโบต้า DC 70ของเสี่ยหนุ่มนะครับ เสี่ยหนุ่ม ปั๊มน้ำมัน ปีนี้จัดเต็มเลยครับ ตู้แอร์ จัดเต็มนะครับ ออกสดเลย ซื้อสด ตัวนี้มาจากอู่ สอเจริญ สอเจริญแทรกเตอร์นะครับ อยู่ ชุมพลบุรีนะครับ เก่าเขาใหม่เราครับ ในคันนี้อยู่ประมาณ700,000แล้วก็นี่ ออกทั้งรถเกี่ยวทั้งรถ กระบะดำมันก็เทรลเลอร์ครับ เดี๋ยวตู้แอร์สบายเลยครับ ตัวนี้ปาก2 เมตรเข้าตัวรถพอดีครับ นี่ เป็นตู้แอร์นะครับขับสบายครับ ข้างใน ตากแอร์เลยครับ อันนี้เอาช่างมอสมา หัดให้ก่อนนะครับ จะมาคัน70นี่เขาจะ ขยายปาก อยู่ประมาณ2 เมตร 60นี่เพื่อมันพอดี ตัวนี้2 เมตรเท่าตัวรถ เนี่ยว่าทำงานอยู่ห้องแอร์นะครับ เก่าเก่าเขาไม่เราฮะ ฮะ เก่าเขาไม่เรา โอ้ เดี๋ยวรีวิวก่อน โอ้ นี่ดูระบบ control พามาชมข้างใน นี่ตัว R เกียร์ถอยโซโลเหมือน รถไถนานะครับ มีตัว L ตัว N ตัว H N เกียร์รอง มีตัววางนั่นตัววางตัวนี้ ตัววางสองอัน High Low ตัวนี้น่าจะคันโยกครับคันโยก นี่ตัวเดิน นี่ตัวเดินตัวนี้คันโยก โอเคเย็นเจี๊ยบเลยครับ สบายเลยนี่นั่ง เจ๋วเจ๋ว ไม่ต้องร้อนนะครับ ระบบ control มันไม่เยอะเท่ารถใหญ่นะครับ โอ้ข้าวสวยด้วยนี่ ไม่มีเศษนะครับเศษนิดเดียว สวัสดีครับป้า สวัสดี นี่เจ้าของนาครับ DC 70 Pro เอา ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ